สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริชนหวานอารมณ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1ค่ะ
และดิฉันนางสาวสุพิศราวงศ์คีรี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1โรงเรียนขาณุวิทยาค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องพลังนีออนค่ะ ที่มาของโครงงานนะคะ เนื่องจากโคมไฟเป็นของใช้ภายในบ้านและนอกบ้าน โคมไฟยังสามารถให้แสงสว่างแก่เรา และนอกจากนี้ยังเป็นสิ่งประดิษฐ์ตกแต่งได้อีกด้วยค่ะ
เราเลยนำแผงไข่ที่เป็นวัสดุเหลือใช้นำมาทำเป็นโคมไฟค่ะ เพื่อลดปัญหาขยะ
วัตถุประสงค์ของโครงงานนะคะ 1. เพื่อศึกษาวิธีการทำโคมไฟพลังนีออนค่ะ 2. เพื่อสำรวจความพึงพอใจของผู้ใช้โคมไฟ
และ 3. เพื่อนำความรู้เกี่ยวกับการทำสิ่งประดิษฐ์โคมไฟพลังนีออนนำไปเผยแพร่หรือการสร้างรายได้เสริมค่ะ ขอบเขตโครงงาน ตัวแปรต้นคือ การออกแบบและสร้างสิ่งประดิษฐ์โคมไฟพลังนีออน ตัวแปรตามคือ ความพึงพอใจของผู้ที่ใช้โคมไฟพลังนีออน
ตัวแปรควบคุมคือ รูปทรงของโคมไฟพลังนีออน กลุ่มตัวอย่างคือ นักเรียนห้อง 5/1 โรงเรียนขาณุวิทยาจำนวน 20 คน
ค่าวัสดุ ค่าแรงงาน กำไรจากการผลิต คิดเป็นราคาขายแล้ว ได้ราคาขายชิ้นละ 248 บาทค่ะ ขั้นตอนการทำโครงงาน 1. นำแผงไข่มาดัดเป็นรูปทรงเพื่อให้ม้วนเข้าหากัน 2. นำแผงไข่ที่ดัดเป็นรูปทรงแล้วนำมาพ่นสีและรอจนแห้ง 3. เมื่อแห้งแล้ว เอาหลอดไฟพันกับตะเกียบ แล้วเอาตะเกียบใส่ลงไปในโคมไฟ 4. นำลวดมาถักกับโคมไฟเพื่อให้เป็นสายห้อย 5. นำลวดที่ทำเป็นสายห้อยถักกับเหล็ก แล้วนำไหมพรมพันทั้งลวดทั้งเหล็ก 6. เอาลวดถักกับเหล็กอีกทีเพื่อทำเป็นสายห้อย แล้วนำไหมพรมมาพัน คือชิ้นงานโคมไฟพลังนีออนที่เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ จากการเก็บข้อมูลและสำรวจความพึงพอใจของผู้ที่ใช้โคมไฟพลังนีออนนะคะ จากผลสำรวจพบว่าผู้คนส่วนใหญ่บอกว่าโคมไฟมีคุณภาพดีเหมาะสมกับราคา และมีการใช้งานได้ดีค่ะ โดยการทำโครงงานพลังนีออนในครั้งนี้ มีความสอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 3 ห่วง 2 เงื่อนไข 4 มิติ ด้านความรู้ การทำสิ่งประดิษฐ์ ด้านคุณธรรม มีความรับผิดชอบ มีความตรงต่อเวลา และมีความยุติธรรม ด้านพอประมาณ แผงไข่เป็นวัสดุที่หาได้ในท้องถิ่น วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำโครงงานมีอยู่แล้ว เลยเป็นการช่วยลดรายจ่าย ด้านมีเหตุผล เผยแผ่วิธีการทำให้คนในชุมชน เพื่อเป็นการสร้างรายได้ ด้านมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี การทำโครงงานมีความเหมาะสมกับเวลา ด้านวัตถุ แผงไข่เป็นของที่มีอยู่ตามชุมชน เลยนำมาทำเป็นสิ่งประดิษฐ์ และวัสดุอุปกรณ์ที่ทำมาในโครงงาน เป็นของที่มีอยู่แล้วตามชุมชน เลยเป็นการลดรายจ่าย ด้านสังคม นำความรู้ที่ได้ไปเผยแพร่ให้คนในชุมชน เพื่อให้นำความรู้ไปพัฒนาให้ดีขึ้น ด้านวัฒนธรรม นำความรู้ในการทำโครงงานในครั้งนี้ ไปเผยแพร่ให้คนในชุมชน เพื่อให้สืบสานวัฒนธรรมการทำสิ่งประดิษฐ์ สิ่งแวดล้อม แผงไข่เป็นของที่เหลือใช้ และไม่มีใครนำไปทำประโยชน์ เกิดการทิ้งเป็นขยะ เลยนำแผงไข่มาทำโครงงานเพื่อเป็นการลดขยะและรักษาสิ่งแวดล้อม ขอบคุณอาจารย์สิทธิชัย พานิชวิไล อาจารย์ที่ปรึกษาโครงงาน และอาจารย์สุทธิดาทับจาก อาจารย์ประจำวิชาค่ะ